พอทันคล้ายวาจาสิทธิ์หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเทวดาเมืองคอนนั้นไม่เพียงแต่ตำนานที่เล่าขานเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์แสดงอิทธิฤทธิ์ห้ามฝนหรือหยุดรถไฟเพียงเท่านั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ไปจังหวัดชุมพรท่านต้องขึ้นรถไฟที่สถานีคลองจันดีท่านลืมสังคาติเด็กที่ไปกับท่านบอกว่าไม่ทันแล้ว พระครูพิสิทธิ์อัตการรถจะออกแล้วพอท่านกล่าวว่าไปรถไฟมันจะรอสิ้นคำพระครูพิสิทธิ์อัตการรถไฟออกแต่ออกไปไม่ได้รถล้อฟรีแต่กิตติศัพท์ชื่อเสียงของพ่อท่านคลายนั้นโด่งดังในหลากหลายด้านํำงานของพ่อคลายวาจาสิทธิ์แล้วจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้จากวัดย่างใหญ่วัดย่างใหญ่แค่เป็น วัดหนึ่งที่ท่าน่้วาจาสิทธิท่านได้เกิดบุญละเอาไว้ทุกวันนี้คนยังบอกว่าความปฏิหารของท่านยังมีเยอะมากเหลือเกินด้านหนึ่งที่ประจักษ์เด่นชัดจนกลายเป็นฉายาต่อท้ายชื่อของท่านก็คือความเป็นผู้มีวาจาสิทธิวาจาชายัยเล่ากันว่าพอท่านพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้นราวกับว่า เป็นนักพยากรณ์ผู้อัจฉริยะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิจุดเริ่มต้นคืออะไรวันนี้เราจะตามมาดูกันค,ครับเราขอเริ่มจากที่นี่ก่อนเลยที่นี่น่าจะเป็นกุฏิครับกุฏิพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิท่านเป็นใครทําไมคนถึงเชื่อว่าท่านพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้จะเป็น<อ>จริงหมดเลยสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ ที่เขาเรียกว่าพระอุเชนครับพระอุเชนคืออะไรมีความสาคัญกับพ่อแท้คล้ายวาจาสิทธิ์ยังไงเราขอเริ่มตามรอยพอ่อแา้คล้ายวาจาสิทธิ์ที่วัดสวนขันแห่งนี้แหละฮะเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นนอกจากจะมีชื่อเสียงเรื่องวาจาสิทธิ์แล้วเรื่องความเมตตาต่อชนทุกหมู่เหล่าไม่เลือกที่รักมักที่ช่างท่านถือปฏิบัติพรมวิหารสี่คือ เมตตาการุณามุทิตาอุเบกขาเป็นธรรมข้อสำคัญในการดํำรงชีวิตและอย่างได้ชื่อว่าเป็นหมอเทวดาสามารถรักษาอาการป่วยไขย้ที่หมอทั่วไปรักษาไม่ได้ให้หายขาดได้อย่างน่าอัศจรรย์ที่นี่น้อยคนมากนะครับที่จะรู้นะครับ,รบแล้วบอกเลยว่าที่กุฏินี้แทบจะไม่เคยเปิดให้ใครเข้าใช่ไหมครับ นะนี่คือกุฏิของพ่อท่านคายวาจาสิทธิ์ตั้งแต่ปี2497นะที่ท่านอยู่จริงๆเลยอาศั<า>ยอยู่ริง <ๆ S 2> ร่นี้เขาบอกว่าคนคนครศรีษาพ่อท่านคายวาจาสิทธิ์และหลายๆคนก็เชื่อมาเสมอว่าพ่อท่านคายวาจาสิทธิ์ไม่เคยไปไหนครับยังอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างบนกันฮนะ และนี่คือกุฏิที่เก่าแก่แล้วไม่เคยเปิดมาก่อนเลยครับผมของตรนงนี้ท่านเราไปกราบมาสการพระกุทธเจา้ากันครับกราบมาสการพระกุทธเจ้าครับ,รบ,รบครับเจริญพรครับ,รบ,จ,รบจริง,รงๆแล้วตัวพวกประาดเองโดยเฉพาะตัวรุ่น้องนอนอาจจะไม่รู้จักพ่อคล้ายวาจาศิษย์เป็นใครก่อนคนระับพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ เอาสั้นๆว่าคือเป็นอดีตเจ้าว,วาดวัดสวนกันแห่งนี้เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนในสายตาของพระสังฆบวนทนทั้งหลายเนี่ยเขาเห็นว่าพรอสันใครเนี่ยมีลักษณะคุณลักษณะของความเป็นพระที่มีความเหมาะสมที่จะได้รับตําแหน่งเป็นเจ้าว,วาดได้ในตอนนั้นต่อมาก็ได้เริ่มกันมีการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าว,วาดที่วัดสวนขันนี้ตั้งแต่พศ2448เป็นต้นมา พระครูพิสิทธิ์อัฏการหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าพ่อท่านคล้ายเป็นอดีตเจ้าอาวอาสวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่ออายุ15ปีหลวงพ่อคล้ายประสบอุบัติเหตุในการทางป่าทำไร่กระดูกเท้าแตกละเอียดรักษาไม่หายโดยกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวพ่อทันคล้ายได้ใช้มีดตัดปลายเท้าออกด้วยตัวเอง ร่างกายภายนอกจะไม่ครบ32แต่พอทันคล้ายก็สามารถบวชได้ตามกฎของสงฆ์นะครับพระมีอาการไม่ครบ32เนี่ยก็จะไม่บวชให้นะอ่าเพราะไม่บวชให้เนี่ยครับก็พอทานคลายเนี่ดูความตั้งใจระหว่างนั้นน่ะก็เหมือนกับว่าจะบวชให้ได้ก็ต้องไปท่องศีลให้ครบปาฏิโมกศีลของพระสงฆ์ก็คือ227ข้อจะต้องจําให้แม่นก็ถือว่าอนุโลมบวชให้ได้เพราะว่าการขามีข้างเดียวไม่ไม่ครบเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องรุนแรงอะไร พาะท่านคายก็เลยบวชได้มาจนบัดนี้อุปสรรคทางร่างกายจึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการบรรพชา